สวัสดีครับ วันนี้เรามี Harddisk PC เก่าสักตัวหนึ่ง1เทราไบต์นะครับ ไปขุดจาก PC เก่าก็ได้ แต่อันนี้เปินเก็บไว้มีนะครับ เราก็จะเอามาทำเป็น Harddisk ของ Mac ซะอย่างนั้นนะครับ ที่จริงไม่ใช่ของ Mac ครับ ใช้ได้ทั้งเรา format ให้เป็น FAT 32 FAT 32นะก็จะใช้ได้ทั้ง Mac แล้วก็ใช้ได้ทั้ง PC เลย โดยเราจะเสียบผ่าน USB นะครับ เสียบผ่าน USB อันนี้เคยแกะทีแล้ว แต่ว่าอันนี้ก็เก็บแพ็คไว้ เป็น external hard disk ไปเลยนะ ผ่าน USB 3 นะครับ ซึ่งมันจะเร็วกว่า USB 2 ตอนนี้เราจะทำยังไง อันนี้สมมุติถ้าเราไปเอา Harddisk เนี่ย อันนี้เป็น Barracuda 7,200 รอบ 1 เทรานะครับ เดี๋ยวนี้หา Harddisk 1 เทราก็หาไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้จะเป็น2 เทรานะครับ แต่จริงๆ บางทีเราอยากได้แค่1 เทราก็พอใช้งานธรรมดาธรรมดา นะครับ หาไม่ได้แล้ว แต่อันนี้ ก็เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ คือเอาของเก่ามาใช้นะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเรา จะทำยังไงต่อนะครับ เราก็ไปหาซื้อเอาครับ พันทิป อันนี้คือ USB 3 เป็น Hard Disk Enclosure นะครับ Enclosure ก็คือว่าเป็นบล็อก Hard Disk นะครับ เป็นอย่างนี้ ใช้กับ Windows 7 Hard Disk ที่ใส่ได้ถึง3เทราไบต์ใช้กับ Mac ก็ได้นี่ครับมี Mac มี XP Windows 2000 นะฮะ ราคาก็ตกประมาณ 900 กว่าบาทนะครับ 3.5 นิ้ว จริงๆแล้วเนี่ยเราซื้อพวก My Studio นะครับ ที่ใช้กับ Mac เลย Mac สำหรับ Mac หรืออะไรอย่างเงี้ยของWestern Digital นะครับ ฮาร์ดดิสก์อย่างนั้นก็ดีครับ 2-3 เทราอย่างดีเลย อันนี้ผมก็ใช้อยู่นะครับ เป็น MyBook Studio นะฮะ แต่ว่าอันนั้นก็จะแพงขึ้นมาหน่อยนึง แต่ว่าตอนนี้ถ้าเรามีฮาร์ดดิสก์เก่าอยู่แล้วเนี่ย เราก็ต้องมาใช้ เราอยากจะใช้เนี่ยไม่มีปัญหานะครับ เราก็มาใช้ อันนี้ซะเลยนะครับ เอาฮาร์ดดิสก์เก่ามาแล้วก็ซื้อบล็อกมาใส่ซะ USB 3 ก็ใช้ได้ ในแง่คุณภาพก็อาจจะ หมายถึงของไอ้ตรงนี้ก็อาจจะ ไม่ได้ เท่ากับพวก Western Digital MyBook Studio นะครับ แต่ก็เรา ใช้ในงานบางอย่าง เราก็พิจารณาดูให้เพียงพอนะครับ ข้างหลังก็เป็นอย่างนี้ มีสวิตช์เปิดปิด เดี๋ยวเราก็จะแกะมาใส่ ในกล่องก็จะมีซอฟต์แวร์ด้วยมั้ง นะ มี อะแดปเตอร์สายเสียบ USB 3 แล้วก็น็อตขัน ครับ เดี๋ยวเราก็จะมา ประกอบ กันนะครับ เราก็จะมาประกอบกัน ลองไขดู ออกมาก็เป็นเทรแบบนี้ แล้วก็มีแผงวงจรอยู่อย่างนี้ ดูจากสภาพแล้วก็ ถ้า ตัว Harddisk ก็โอเคอะ Seagate หรือว่า Western Digital หรือว่ายี่ห้ออื่นก็แล้วแต่นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ แต่ผมชอบ Western Digital นะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แต่ว่าโอเค Seagate ก็ใช้ได้นะครับ ส่วนบล็อกนี้ดูแล้ววงจรก็ ถ้าใช้เป็น Data แบบ พอสมควรนี่ก็โอเค นะครับ แต่จริงๆแล้วดูแล้วก็ ใช้สักพักหนึ่งนะครับ นี้เราก็มาดูการเสียบ ก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ เสียบเข้าไปเลย ปึ๊บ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  ดันเข้าไป เดี๋ยวดูก่อน ดันเข้าไปเลย นี่ดันเข้าไปแล้ว มันจะมีร่องของมันนะฮะร่องที่พอดีเลย นะครับ ร่องพอดีซาต้า แน่นแล้ว แน่นแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องมาล็อก เอาละเดี๋ยวก็มาล็อกเหมือนเวลาใส่ PC สมัยโบราณเนี่ยเวลาเราใส่เข้าไปเราก็มาล็อก อันนี้ก็ ปึ้ง นึกถึงตอนเปิดเครื่อง PC สมัยก่อนเลย นะฮะที่เป็นเดสก์ท็อปแล้วก็เวลาใส่ Harddisk ก็แนวนี้ ใส่บล็อก ปิดสวิตช์ off ไว้ ไอ้พวกนี้มันจะมียี่ห้อ Oker อีกอันหนึ่งนะฮะ แต่ Oker นี่จะเป็นยังเป็น USB 2 อยู่ อันนี้มันออกมาตอนนี้ยุคช่วงนี้ จะออกมาเป็น เมื่อกี้ด้านซ้ายด้านขวาลืมเลย น่าจะยังไงนี่น่าจะอันนี้มากกว่า มาเสียบเข้าไป ล็อก ไม่แน่ใจว่า Harddisk ลูกนี้นี่ที่เคยใช้ไว้มัน format DOS ไว้แล้วหรือเปล่า เดี๋ยวลองเสียบดูเลยก็ได้ เอาละ ครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ สวัสดีครับ ต่อนะครับ ตอนนี้เราก็ต่อสายUSB นะครับ 3 มาเข้ากับปลั๊ก USB นะครับ แล้วก็ power เรียบร้อย แล้วก็เปิดสวิตช์ไอ้กล่องนี้นะครับ มันก็จะมีไฟสีน้ำเงินด้านนี้นะครับ แล้วก็ดูที่จอก็จะ เนื่องจากว่า Harddisk ตัวนี้เนี่ย ปรากฏว่าผมเคยเอาไปใช้แล้วนะมันขึ้นมานะแต่จำไม่ได้แล้ว เคยเอา PC เนี่ยเอาไปใช้ไปเป็น Time Machine ไปเป็นแบ่ง partition มาเป็น iMac แล้วก็ใช้กับตัวเก่านะครับ แล้วก็เป็น PC format เป็น DOS เลยนะครับ เนี่ยพอ format เป็น DOS เนี่ยเราใช้ได้ทั้ง FAT32 นะครับ ใช้ได้ทั้ง PC เนี่ยพอกดขึ้นมาเนี่ยนี่ Harddisk ในส่วนที่ ผม format ไว้100 กิกฮะ99.7 กิกะไบต์นะครับ เหมือนเป็น thumb drive ขนาดใหญ่นะครับ ก็คือว่าเราก็สามารถที่จะ อันเนี้ยไฟล์นะครับ ก็คือเอาไว้ Copy เอาไปเสียบ เอาเครื่องเนี้ยเอา USB นี้ไปเสียบกับ PC หรือว่าเสียบกับ Mac ก็ได้ฮะโอนไปโอนมาเอา Word Microsoft Word หรืออะไรก็ได้ฮะโอนไปโอนมาได้หมดนะครับ รูปภาพ เราก็ format ไว้เป็น DOS เป็น FAT32 นะครับ PC Backup ส่วนอันนี้นี่เป็นของ Mac นะฮะเอาไปพอเข้าไปเสียบเอา Harddisk ตัวนี้เอาอันนี้ไปเสียบปั๊บก็จะ PC ก็จะไม่เห็นตัวนี้นะครับ แต่จะเห็น PC Backup เพราะอันนี้เนี่ยมันจะเป็น ของ Mac ซึ่งเวลาใช้กับ Mac เนี่ยมันก็จะมีประสิทธิภาพนะครับ แต่ว่าไอ้ PC Backup นี่ก็ไม่ใช่ไม่มีประสิทธิภาพใช้ได้เหมือนกันเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเรามาดูนะครับว่าเราจะเปลี่ยนผมจะเปลี่ยนให้ ตอนนี้นะเราจะทำไง เราก็มาเลือกนี่ครับ ตรงนี้ฮะ Launchpad นะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นเหมือนกับเขาเรียกอะไรอะ เหมือนกับเดี๋ยวนี้เขาทำออกมาใหม่เหมือนกับ iPad นะครับ ทำออกมาเป็นอย่างนี้ ซึ่งมันมีวิธีครับ คือจริงๆแล้วใช้ 4 นิ้ว 5 นิ้วเนี่ยก็คือ รวบขึ้นมาก็ขึ้นมา แล้วก็ ที่ trackpad เนี่ยครับ ถ้ารวบออกไปนี้ก็ ออกไปอย่างนี้ ถ้ารวบมาก็ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรา รวบขึ้นมากัน ตอนนี้เข้าไปดู utility นะครับ อยู่นี่โทษที คือมันจะอยู่ใน กด Launchpad นี่ก็ได้นะครับ เหมือนกัน นะครับ แล้วก็อยู่ใน utility disk utility นะครับเราก็กดขึ้นมา มันก็ขึ้นมาแล้ว เอาเข้ามาตรงนี้หน่อยจะได้ ตรงนี้ก็ได้ นะจะเห็นว่า Harddisk ของผมมีไอ้นี่ก็คือที่ต่ออันเดิมเนี่ยนะครับที่ผมใช้อยู่ และอันนี้คือ Harddisk 1 เทราที่ใส่เข้าไปใหม่เมื่อกี้เป็น Seagate นะครับ ตัวนี้ Barracuda เนี่ย แล้วก็ไอ้สามตัวนี้ iMac Time Machine iMac External PC Backup ก็คือ 3 ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะผมก็มาจิ้มตรงนี้ วิธีใช้นิ้วเดียวเนี่ยเคาะไปก็คือเลือกนะครับ เคาะลงไปเนี่ยที่ trackpad นี่ก็คือเลือก ถ้า 2 นิ้วเนี่ยก็คือ option อย่างเช่น สมมุติว่ามาที่ ตัวนี้แล้ว กด 2 นิ้วอย่างเงี้ยมันจะขึ้นเหมือนกับกดเมาส์ปุ่มขวานะครับ เหมือนกดเมาส์ปุ่มขวาใช้ 2 นิ้วจิ้มลงไปอย่างนี้ ถ้าเลือกก็คือนิ้วเดียวจิ้มนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ trackpad เนี่ยมันจะดีก็คือว่าถ้าใช้เมาส์เนี่ยข้อมือมันจะเลื่อนมาก แต่นี่ข้อมือคงที่และนิ้วเลื่อนเอา เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ save ข้อมือได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีและไวนะครับ แล้วเวลาปุ่มอีกอันหนึ่งนะฮะที่ด้านนี้ของ trackpad เนี่ยจะเหมือนกับการกดเมาส์ปุ่มซ้าย อันนี้ด้านนี้เป็นเหมือนการกดเมาส์ปุ่มขวานะครับ เพราะฉะนั้นมันทำได้กดอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือเคาะทีเดียว หรือเคาะ 2 นิ้วนะครับ เทียบเท่ากันเอาละ อันนี้เพิ่มเติมนิดหน่อยฮะได้โอกาสก็เลยเพิ่มเติมเข้าไป <coughs> ตอนนี้เรามาดู partition นะครับ Harddisk เนี่ยปกติมันก็ต้องแบ่งส่วนว่าในหนึ่งลูกเนี่ยเราจะใช้อย่างเดียวไปเลยก็ได้ทั้งลูกเนี่ยนะครับ หรือว่าเราจะแบ่งเป็นหลายส่วนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเราเลือกอันนี้ มาแล้ว นะครับ มาแล้ว นะครับนี่ partition จะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยแบ่งออกมาเป็น Time Machine ลูกหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่นะครับ750กิกะไบต์นะครับ แล้วก็ format ออกมาเป็น Mac นะครับ อันนี้ ก็ format มา 150 กิกเป็น Mac แล้วก็ นี่ส่วนนี้ เพราะฉะนั้นใน Harddisk ก้อนหนึ่งที่เราซื้อมาเนี่ยเราแบ่งออกมาเป็น 3 ส่วนนะครับ ก็เหมือนกับเห็นเป็น 3 อันเนี้ยเป็นที่บนจอนี้ 3 อันอย่างนี้นะครับ แบ่งออกมาเป็นอันนี้อันนึง อันนี้อันนึง อันนี้อันนึง 750 อันนึง อันนี้เท่าไหร่ อันนี้ 750 อันนี้ 150 แล้วอันนี้ 101ของเดิมที่ผมแบ่งไว้นะครับ เป็น DOS เหมือนกับเป็น PC Hard Disk เนี่ยใช้ได้ทั้ง Mac แล้วก็ทั้ง Windows เนี่ยก็คือ100กิกะไบต์ก็เหมือนมีthumb drive 100กิกนะอย่างนั้นก็แล้วแต่นะครับ จะแบ่งเท่าไหร่นี่เราลองเปลี่ยนดูนะไม่ใช่เปลี่ยนนะผมจะเปลี่ยนนะครับ จากปัจจุบันเป็นอย่างนี้เนี่ยตรงนี้ partition layout เป็น current นะครับ ปัจจุบันเราเปลี่ยนเป็นเอาถ้า partition เดียวก็ทั้งผืนเห็นไหมฮะดิดลูกเดียวเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอย่างหนึ่งไปเลย แต่ผมจะเอา 2 อย่างนะครับ ก็คือผมจะแบ่งออกมาเป็นสอง partition พอนะครับสอง partition ที่จะแบ่งเอาสองพอแล้วกัน512เอาสองครับ ก็เห็นไหมจะได้ประมาณสองส่วนแล้วสองส่วนนี้ส่วนแรกให้ชื่อว่าอะไรนะครับ ผมก็บอกว่าเป็น Mac SD นะครับ Mac SD 1นะครับ Mac SD 1อย่างนี้ดีกว่านะครับ หรือว่าลูกนี้จะเอาสักเอาเดี๋ยวเอาเป็นที่เหลือ Mac SD เอาลูกนี้อันที่ 2 ส่วนที่ 2 เนี่ยเป็น Windows นะครับเป็น PC ใช้เป็น PC ดีกว่า PC SD นะครับ PC SD นะครับ ตอนนี้ PC SD เนี่ย ตอนนี้เราก็ใส่มาเลยว่าใช้ผมเอาแค่120กิกแล้วกัน ที่จริงก็ไม่ มันไม่ได้ใช้เยอะหรอกครับ PC มันกิกเนี่ยมันก็เยอะนะเวลา Copy ไฟล์ธรรมดา เพราะว่าไม่รู้ไม่ได้ Copy อะไรที่ใหญ่มากนักนะครับ 120กิกนะครับเราก็เคาะไป เอา100กันพอมั้งเอา100ดีกว่า เอา100ครับ100กิกะไบต์นะครับ เดี๋ยวมันปรับให้เนี่ย100กิก เพราะฉะนั้นเนี่ย PCSD เนี่ย PC SD นี่ก็เป็น100กิกนะฮะแล้วมันก็ที่เหลือนี่ก็คือ 900กิกนี่เป็น Mac นะครับ อันนี้เอาไว้สำหรับก๊อปพอเราทำเนี่ยง่ายมากเลยฮะ แบ่ง partition เห็นไหมฮะ โดยใช้disk utility นะครับ เสร็จแล้วคราวนี้เราก็ apply นะว่าเราจะเอาละ อันนี้ Mac generating โอเค อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ต้องเปลี่ยนตรงนี้นะฮะ PC นี่ต้องมาเปลี่ยนตรงนี้นิดนึงนะครับ ไม่ใช่ Mac เรามากดตรงนี้แล้วเลือกเป็นMS FAT นะครับ หรือว่าจะเป็น exFAT อย่างนี้ก็ได้นะครับ external FAT ดีกว่านะครับ เป็นอย่างนี้ เสร็จแล้ว ก็แบ่งเลยนะครับ Extended FAT อันนี้แล้วก็มา apply จุ๊บ นี่เขาบอกว่า are you sure แน่ใจที่จะ partition ไอ้เจ้านี่ใหม่ ST Seagate ตัวนี้นะครับ จาก partition นี้มาเป็นอย่างนี้นะครับ Mac HD โอเค เราก็ partition จุ้มไป นี่ก็กำลังทำอยู่ ครับ ปุ๊บนี่มาแล้วตึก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 เสร็จแล้ว partition เสร็จ โอเค ตอนนี้ พอเสร็จแล้ว ตึ๊บ ตึ๊บ นี่มา 2 ตัวแล้วนะฮะ ใช้ได้เลยเปล่าดูสิตึ้งนะฮะ เราลอง Copy ไฟล์ใส่ดู เอาบาลีพระธรรมนี่เป็น PDF ใส่ดู ตึ้ง นี่เข้าแล้วนี่ฮะใช้ได้แล้วนะฮะ partition เสร็จมันก็ทำให้เสร็จเลยนะครับ แล้วถ้าเป็น DOS อันนี้ปิดไปแล้ว อันนี้นี่คือเป็น DOS format นี่นะครับ ที่เรา format มาเป็น hard disk PC เราก็ลองเอา ไฟล์รูปภาพใส่ดู เอาไฟล์ทั่วไป ใส่ดู สักอันหนึ่งนะครับ ก็เอารูปอะไรดีอะเนี่ยภูเขาทองร5ก๊อปมาใส่ จึงนะฮะ เสร็จแล้วนี่ฮะเข้า PC อันนี้ก็เข้าในส่วน PC อันนี้คือนี่คือ PC เอาไปเสียบเข้ากับ PC ก็จะอ่านได้หมดเลยนะครับ เป็นอย่างนี้ ก็ เป็นอันว่าเสร็จแล้วเราก็ได้ Harddisk เก่าของเรานะครับ ไปขุดจากตรงไหนก็ได้มาใส่กล่องซื้อกล่องมาใส่ <coughs> นะฮะ สองก็ควรจะเป็น USB 3 นะครับ มันจะไวด้วยนะครับ ก็ เสร็จด้วยประการฉะนี้นะครับตอนนี้ก็จะเป็น แค่นี้ก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับครับ สวัสดีครับ